สวัสดีครับ อี พี นี้นะครับผมก็จะมาแบ่งปันแล้วก็เล่าประสบการณ์ที่น้องๆหลายคนอยากให้ผมเล่ามากที่สุดเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือ การเป็นล่ามบนเวทีคอนเสิร์ตของยามะพีครับ ซึ่งเป็น ล่ามที่ ค่อนข้างยากมากๆนะครับ แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดและเลวร้ายที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตผมเลยครับ ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนครับว่า คอนเสิร์ตของยามะพีเนี่ยจัดในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ หรือย้อนหลังไป สิบ ปีที่แล้วนะครับ ก่อนคอนเสิร์ตจะเริ่มประมาณสัก สอง เดือน สาม เดือนนะครับ ผมก็ได้รับการติดต่อจากน้องที่รู้จักคนหนึ่งใน Twitter นะครับ เอ่อ น้องก็มาแจ้งผมว่าทางทีมงานผู้จัดเนี่ยกำลังหาล่าม ที่เป็นผู้ชายอยู่นะครับ ซึ่งน้องบอกว่าเอ่ออยากได้เป็นผู้ชายเพราะว่าทาง ต้นสังกัดที่ญี่ปุ่นนะฮะเขา request มาว่าล่ามบนเวทีเนี่ยควรจะต้องเป็นผู้ชาย จึงมีการเริ่มหาล่ามที่มีประสบการณ์แล้วก็มีความสามารถที่จะขึ้นเวทีประกบ กับยามะพีได้นะครับ น้องก็เลยมาถามผมว่าสนใจไหม ซึ่งผมก็ตอบตกลงไปว่าสนใจ และน้องก็เลยแนะนำให้ผมเนี่ยได้คุยกับทีมงานผู้จัดในประเทศไทยนะครับ หลังจากที่ผมได้คุยกับทีมงานผู้จัดในประเทศไทยก็ตกลงที่จะร่วมงานกันนะครับ ผมก็มีการเตรียมตัวแล้วก็มีการศึกษา เอ่อเกี่ยวกับยามะพีอยู่พอสมควรนะฮะ ก่อนจะเริ่มงาน ก็ค่อนข้างกังวลมากทีเดียวนะครับ เพราะว่ามีหลายคนส่งข้อความมารวมถึงมีการทวีต มีการ พิมพ์โพสต์ในโซเชียลต่างๆนะครับ ทำให้ผมรู้ว่า แฟนๆของ จอห์นนี่ จูเนียร์ แฟนๆของยามะพี แฟนๆของ J-Pop J-Rock นะครับ ให้ความคาดหวังกับคอนเสิร์ตครั้งนี้มากๆ มีคนบอกผมว่า สถานที่จัดคอนเสิร์ตนะครับ ก็คือ Thunderdome นะฮะ ที่เมืองทองธานีเนี่ยสามารถจุคนได้มากกว่า ห้าพัน คนนะฮะ ซึ่งก่อนหน้าจะรับงานนี้ประสบการณ์การทำงานล่ามของผมเนี่ยก็ จะเป็นการทำงานลักษณะแปลในห้องประชุมตามบริษัทหรือโรงงานต่างๆ แต่ยังโชคดีนิดนึงว่าสมัยก่อนเนี่ยผมมีหลายครั้งนะครับที่ได้รับโอกาสให้ทำงานในกองถ่าย แล้วก็ทำงานร่วมกับศิลปินดารา เพราะว่าผมเป็นล่ามฟรีแลนซ์อยู่ในบริษัทฟิโนมีนาซึ่งเป็นบริษัทถ่ายโฆษณาที่ใหญ่ที่สุดบริษัทหนึ่งในประเทศไทยนะฮะ ผมก็เลยมีโอกาสได้เข้ากองถ่าย หรือทำงานกับหน้ากล้องทำงานกับศิลปินดาราเนี่ยมาพอสมควรนะครับ ก่อนรับงาน ล่ามบนเวทีคอนเสิร์ตของยามะพี แต่ย้อนหลังไปเมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นยุคที่ ประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีการจัดคอนเสิร์ตจากประเทศญี่ปุ่น มากนักนะครับ แทบจะไม่มีเลยเมื่อย้อนหลังไปสัก สิบ ปี หลังจากที่มีการจัดคอนเสิร์ตของยามะพีแล้วเนี่ยก็เริ่มมี บริษัท หลายๆบริษัทนะครับ มีการดึงศิลปิน หรือมีการดึง นักร้อง ไม่ว่าจะเป็นทั้งอนิเมะทั้ง นักร้องในอดีตของประเทศญี่ปุ่นนะครับ เข้ามาขึ้นเวทีคอนเสิร์ตในประเทศไทยมากขึ้นนะครับ ทำให้ล่ามที่มีประสบการณ์การทำงานบนเวทีคอนเสิร์ตเนี่ยค่อนข้างน้อยมากๆนะครับในยุคนั้น ตัวผมเองก็ต้องบอกตรงว่าก่อนจะรับงานเนี่ยผมก็ไม่รู้จะไปถามใครดีเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย คนที่ มีประสบการณ์การทำหน้าที่ล่ามบนเวที คอนเสิร์ตเนี่ยก็ยังมีไม่เยอะนักนะฮะผมก็อาศัยถามพวกคนญี่ปุ่น เป็นส่วนใหญ่นะครับว่าเวลา นักร้องญี่ปุ่นอยู่บนเวทีเนี่ยเขาพูดอะไรกันเขามักจะมีการคุยเล่นกับแฟนเพลงลักษณะไหนนะครับผมก็พยายามจดมาให้เยอะที่สุดก่อนที่จะขึ้นเวทีวันแรกของการทำงานเนี่ยเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆนะครับเพราะว่าก่อนที่จะเริ่มงานเนี่ยผมเห็นบรรยากาศของแฟนเพลงที่มารวมตัวกันที่หน้าเวที Thunderdome แล้วก็ค่อนข้างจะ แปลกใจนิดนึงนะครับที่แฟนเพลงให้การตอบรับขนาดนี้เลยนะครับค่อนข้างตื่นเต้นทีเดียวเพราะว่าคนมาหลายพันมากผมก็รู้สึกตื่นเต้นนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่เคยรับงานที่มีคนมาฟังเราเยอะขนาดนี้นะฮะ หลังจากที่ผมมีโอกาสได้เข้าไปอยู่หลังเวทีแล้วเนี่ยก็เริ่มมีการคุยกับทีมงานมากขึ้นนะครับมีการประชุมล่วงหน้าแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้เจอกับยามะพีในทันทีนะครับหลังจากที่ผมเตรียมตัวอยู่สักพักใหญ่นะฮะก็ทีมงานก็พาผมไปรู้จักกับยามะพีนะครับพาผมไปสวัสดีแนะนำตัวแล้วก็พูดคุย บรรยากาศในการทำงานที่เราจะต้องร่วมกันนะฮะว่าจะต้องมี step หนึ่ง สอง สาม สี่ยังไงนะครับหรือจะต้องมีการรับส่งกันแบบไหนนะครับเราก็เริ่มมีการที่จะ meeting เล็กๆกันมากขึ้นนะครับ ตัวจริงของยามะพีก็ค่อนข้าง nice นะครับแล้วก็ให้ความเป็นกันเองกับล่ามตัวเล็กๆอย่างผมมากนะตอนนั้นนะฮะก็รู้สึกว่าอุ่นใจที่จะทำงานร่วมกันนะครับ แต่การทำงานจริงในหลายๆครั้งนะครับ มักจะไม่เป็นตามที่เราคิดเสมอนะครับ ผมก็เช่นกันนะฮะในวันแรกที่ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตเนี่ย ผมค้นพบว่า พอขึ้นไปอยู่บนเวทีเนี่ยผมไม่ค่อยได้ยินเสียงของยามะพีพูดเลยคือด้วยความที่ว่าแฟนเพลงกว่าครึ่งหมื่นเนี่ย กรี๊ดแล้วก็มีการตะโกนเรียกชื่อยามะพีอยู่ เป็นระยะระยะเสมอนะฮะทำให้บรรยากาศบนเวทีเนี่ยเสียงค่อนข้างดังมากๆเลย ดังกว่าที่ผมคิดเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับทำให้การทำงานล่ามบนเวทีเนี่ยไม่ง่ายเลยนะครับ มันไม่เหมือนการทำงานในห้องประชุมที่ทุกคนจะค่อนข้างเงียบและล่ามสามารถที่จะโฟกัสในสิ่งที่ ผู้พูดพูดได้อย่างอย่างมากเลยนะฮะแต่ว่าการทำงานบนเวทีเนี่ยเนื่องจากมันมี factor หลายอย่างที่ค่อนข้างจะก่อกวนสมาธิของล่ามมากๆเลยนะครับทำให้ผมเนี่ย แปลได้ไม่ค่อยดีเลยในวันแรกนะครับคือผมยอมรับเลยว่าวันแรกเนี่ยผมทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ คือสิ่งที่ยามะพีพูดเนี่ยบางอย่างผมควรต้องได้ยินผมก็กลับไม่ได้ยินมันก็เลยให้การทำงานล่ามของเราเนี่ยทำออกมาได้ไม่เต็มประสิทธิภาพคือผมก็รู้สึกแบบนั่งกับ申し訳ないっていう気持ちでいっぱいだったคือ คือตอนนั้นเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยดีเพราะว่ารับงานมาแล้วก็อยากทำให้เต็มที่นะครับทำให้จบงานวันแรกเนี่ยผมก็มีการประชุมกับทีมงานอย่างจริงจังอีกหนึ่งครั้ง ทีมงานก็เลยแนะนำผมว่าเอางี้ละกันวันต่อมาเนี่ยให้ผมใส่หูฟังเลยเพราะถ้าผมใส่หูฟังเนี่ยผมจะตัดเสียงข้างนอกไปได้เยอะทำให้เสียงที่ยามะพีพูดเนี่ยจะเข้าหูผมโดยตรงเลย ผมก็คิดในใจอ๋อこれあったらなんか助かるわってแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็กลับบ้านนะครับแล้วก็มีเพื่อนผมเนี่ยส่งข้อความมาให้ว่าให้ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีคนเอามึงไปนินทาเยอะมากว่าวันแรกเนี่ยแปลไม่ดี ผมก็ค่อนข้าง fail นะครับแล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ย อาชากัมบานาเกะเกไนนะคือพรุ่งนี้แบบกูไม่พยายามนี่แย่แล้วนะ แต่ว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยพรุ่งนี้มีหูฟังน่าจะเอาตัวรอดได้ทำให้วันที่สองเนี่ย ผมก็มีความรู้สึกกังวลเพิ่มกว่าวันแรกนะครับเพราะว่าการทำงานของวันแรกเนี่ยเรารู้สึกว่าเราทำได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ วันที่สองเนี่ยจะต้องทำให้ดีกว่าวันแรกให้ได้ พอวันที่สองเนี่ยผมก็มาถึงที่ทันเดอร์โดมเนี่ย เร็วเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าจะต้องเตรียมตัวหนักกว่าวันแรกด้วยซ้ำพอมาถึงสถานที่จัดงานเร็วขึ้นเนี่ยทำให้ผมได้เตรียมตัวมากขึ้นกว่าวันแรกด้วยซ้ำนะฮะแล้วก็วันที่สองเนี่ยเป็นวันที่ผมต้องลงสนามจริงมากกว่าเพราะว่าประสบการณ์จากวันแรกเนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่าなんか今日なんかしないとやばいぞって思ってさ、えー、その時にいろんなこう現場のスタッフに相談しながら考えてた。คือรู้สึกว่าแบบเฮ้ยวันนี้แบบต้องทำอะไรสักอย่างแล้วไม่งั้นแย่แน่ก็เลยแบบไปคุยกับพวก ทีมงานสตาฟหน้างานนะฮะแล้วก็ขอคำปรึกษาแล้วก็คิดเยอะว่าวันนี้ต้องทำยังไงก็พยายามเตรียมตัวให้เยอะที่สุดเท่าที่ล่ามคนหนึ่งจะทำได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำให้ผมกังวลมาอีกเรื่องนึงก็คือการใช้หูฟังซึ่งการใช้หูฟังเนี่ยมันจะทำให้มีสายมาเกะกะเกะกะอยู่ในตัวด้วยนะฮะ ผมก็ยังรู้สึกไม่คุ้นนักนะครับแล้วก็ขอให้ทีมงานเนี่ยเอาหูฟังมาช่วยติดก่อนที่จะขึ้นเวทีนะครับคือผมอยากจะรู้ว่าไอ้หูฟังเนี่ยมันทำงานยังไง แล้วมันจะรบกวนสมาธิเรามากแค่ไหนเพราะว่าถ้าผมไม่ลองเลยหรือไม่ทดสอบก่อนเนี่ยเวลาขึ้นเวทีแล้วผมรู้สึกว่ามันเกะกะกวนใจเนี่ยมันจะทำให้การทำงานล่ามเนี่ย ไม่เต็มประสิทธิภาพคือใครที่เป็นล่ามอยู่เนี่ยจะรู้เลยนะฮะว่าเวลามีอะไรมากวนใจเราหรือสมาธิเราหลุดนิดนึงเนี่ยมันพังทั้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 งงานได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เป็นล่ามเนี่ยคือเรียกว่าเฮ้ยมึงอย่ามาคุยกับกูมึงอย่ามาทำลายสมาธิกูคือคือทุกอย่างนะครับมันต้องใช้สมาธิสูงมากๆเลยครับคือใครเป็นล่ามเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเข้าใจคำพูดผมได้ดีนะฮะแล้วผมก็เป็นอย่างนั้นเลยคือวันงานเนี่ยผมแบบนั่งอยู่กับตัวเองแบบ เยอะมากนะครับแล้วก็พยายามตั้งสมาธิให้สูงที่สุดเพราะว่าวินาทีที่ผมกระโดดขึ้นเวทีปุ๊บเนี่ยมันคือวินาทีที่เหมือนผมหลุดไปอีกโลกหนึ่งเลยเพราะว่าคนดูกว่าครึ่งหมื่นเนี่ยส่งเสียง ลั่นฮอจนทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นบรรยากาศการทำงานที่แตกต่างกันออกไปกับการทำงานล่ามทั่วไปอย่างสิ้นเชิงนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเราโฟกัสสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้ไม่ดีเนี่ยมันจะทำให้ชิโกโตะกะเดกินากุนารุพอผมกระโดดขึ้นเวทีในวันที่สองเนี่ย ด้วยความที่ว่ามีเจ้าหูฟังแล้วเนี่ยทำให้เสียงของยามะพีเข้าหูผมได้อย่างชัดเจน ทำให้ผมได้ยินสิ่งที่ยามะพีอยากจะสื่อสารกับแฟนเพลงเนี่ยได้แม่นยำขึ้นอีกทั้งนะครับเสียงจากแฟนเพลงเนี่ยก็เข้าหูผมน้อยลงนั่นย่อมทำให้ผมมีสมาธิในการทำงานล่ามมากขึ้นครับและการทำงานในวันที่สองเนี่ยก็ทำออกมาได้เต็มประสิทธิภาพมากในระดับที่ผมยอมรับ ทำให้ความกังวลต่างๆหายไปอย่างสิ้นเชิงนะครับในการทำงานบนเวทีวันที่สองผมรู้สึกสนุกและมีอารมณ์ร่วมไปกับการทำงานมากเลยทีเดียวนะครับผมเห็นแฟนเพลงยิ้มผมเห็นแฟนเพลงตะโกนร้องด้วยความดีใจนะครับทำให้ผมรู้สึกมีพลังในการทำงานมากๆเลยนะครับวันที่สองหลังจากที่ทำงานเสร็จแล้วเนี่ยผมลงมาเวทีก็ได้รับคำชมจากทีมงานหลังเวทีมากทีเดียวนะครับจนบรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุขแบบยากที่จะอธิบายได้เลยทีเดียวครับ นี่ก็เป็นประสบการณ์นะครับที่ผมได้ทำล่ามบนเวทีคอนเสิร์ตของยามะพีซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตและเป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตเลยเช่นเดียวกันนะครับหลังจากจบงานนี้แล้วทำให้ผม มีความมั่นใจในการทำงานล่ามมากๆนะครับ จนแบบมีโอกาสได้ขึ้นเวที มีโอกาสได้ไปเป็นล่ามออกรายการโทรทัศน์อยู่หลายรายการ เรียกว่าเป็นใบเบิกทางให้กับการทำงานวงการบันเทิงของผมอีกหลายงานหลังจากนั้นเลยทีเดียวนะครับ ตลอด สิบ ปีหลังจากที่ผมได้รับ โอกาสในการขึ้นทำหน้าที่บนเวทีล่ามของยามะพี ผมก็ได้รับโอกาสการทำงานสำคัญในอีกหลายๆครั้งนะครับ เช่นการทำงานกับมาซาฮารุ ฟุกุยามะนะครับ ซึ่งเป็นดาราซูเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังใน อี พี หลังนะครับ กับการทำงานกับลาว ยูเมจิน ลาว เอ นิฮงโนซูเปอร์สตาร์ทั้งหลายนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาแยกย่อยเป็นประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆได้ฟังนะครับ เพื่อที่จะนำไปพัฒนาการทำงานของเราให้ดียิ่งขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับฟัง Jdoratube ครับ ใครมีคอมเมนต์ ใครมีคำถาม ใครมีความเห็นใดๆนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ลงมาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับฟังครับ สวัสดีครับ